สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนสหธรรมิกญาติธรรมสนมดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ครับเอ้ยทำไมถึงอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับอยู่ที่อำเภอสังขะเมื่อคืนอยู่ดึกซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากร้อยตำรวจตรีพลสายกระสุนหัวหน้าตู้ยามทางหลวงสังขะจังหวัดสุรินทร์นอนพักค้างคืนที่นี่นะครับผมฝันอยู่เมื่อคืนนี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าฝันอะไร <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาร้อยตำรวจตรีพลเนี่ยนะก็มาปลุกพี่ทานกาแฟก็พาผมไปทานกาแฟด้านหลังซึ่งมีบริการฟรีด้วยน้ำฟรีห้องฟรีที่พักฟรีว่าง่ายเปิดแอร์เย็นฉ่ำเช้าบริการกาแฟฟรีอีกโอ้โหอะไรจะดีถึงป่านนี้ตำรวจทางหลวงเนี่ยบอกว่าตำรวจดีๆก็มีนะครับตำรวจที่ไม่ค่อยดีก็มีมีทั้งดีและไม่ดีต่างกันไปครับแต่ว่าตำรวจทางหลวงที่นี่บริการสุดยอดมากครับมาเข้าสู่เรื่องของตัวเลขระหว่างที่ผมนั่งทานกาแฟ แบบสบายใจยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แปรงฟันหรอกอยู่ดีๆก็มาเล่าความฝันให้ผมฟังครับเออเหมือนจะบอกหวยหรือเปล่า <laughs> เอาที่ผมก็จัดแอร์รีบหยิบมือถือมาถ่ายเดี๋ยวไปฟังเสียงไปฟังกันครับ
เก้าแปด
ฝันว่าอะไร
มันจอมันจอตัวเดิมเหรอ
อะ
จอตัวเดิมเหรอ
ไหนมันเคย มันมีหลายครั้งออกตัวเดิม
ฝันว่าฝันว่าอะไรนะ
จับกุ้งจับปลาหมึก
จับกุ้งกับปลาหมึกข้างตู้ดิ
อืม
ไม่เคยฝันเลย
แล้วถูกหวยนะมัน
นั่นแปลว่ายังไงนี่
เราก็ตัวตัวเลยจับปลาหมึกจับ จับปลาก็จะเจ็ดแปดจับกุ้งก็เจ็ดเก้า
เนาะคือเนี่ยนะฝันว่าจับกุ้ง
เออในฝันว่าจับกุ้งกับจับปลาหมึกข้างตู้
ครับ
มันลอยอยู่มันมีน้ำแล้วมันลอยอยู่ข้างตู้เลย
อืม อาจารย์ไม่เคยไม่เคยฝัน
ไม่เคยเชื่ออะไรมันไม่เคยว่าขนาดผียังไม่กล้าหลอกเลย
ไม่เคยกัน โว้ย พี่สนมพี่สนมนี่ตามบน
ครับ
พี่สวัสดีครับ
เอาสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ๋อ
หัวหน้าบก บกสุรินทร์นิว บทอ่าบก สนมนิว แล้วข่าวช่องเจ็ดช่องแปดช่องทุกสารพัดช่อง
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าใช่ไหม
ครับ
ท่าน อื
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าบางทีวิ่งมานอนมันจะได้บุกวยก็ได้
ม
เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน
อืม เอาไปหาซื้อเลยเนี่ยตื่นขึ้นมาไปหาซื้อเลย
เอาวันนี้สิบห้าครับวันนี้วันนี้สิบห้าแล้วเนาะ
เออใช่ใช่ใช่ อันนี้สิบห้า
แล้วก็กดซื้อหวยได้เลย
จับกุ้งจับปลาหมึกแปลว่าอะไรเขาก็ เขาก็แปลให้เลยนะแปลว่าเจ็ดไม่เจ็ดแปดก็เจ็ดเก้าอ่ะก็ไปหารีบซื้อลอตเตอรี่ออกรีบแต่งตัวอาบน้ำนะแต่งตัวออกจากตู้ยามเนี่ยตู้ยามของทางหลวงเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่แม่ ไม่ต้องไม่ต้องดราม่านะเฮ้ยตำรวจทำไมไปหาซื้อลอตเตอรี่ตำรวจก็คนเหมือนกันขี้เหม็นนี่แหละครับ <laughs> ขี้เหม็นเหมือนเราเนี่ยแหละเอออยากจะรวยอยากจะถูกหวยเหมือนกันนี่แหละไปหาซื้อลอตเตอรี่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะเอาละก็ท่านผมถามท่านผู้ชมก่อนเอ๊ะถ้าแปลว่าจับกุ้งจับปลาหมึกเนี่ยจะแปลว่าอะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับตำรวจทางหลวงนะอยู่ๆก็มาเล่าความฝันให้ฟังเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามันออกไปแล้วหรือมันจะออกอีกก็ไม่รู้นะอ่ะใช่ไหมอ่ะมันออกได้อยู่แล้วออกอีกได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้ตำรวจเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วนะ <laughs> เอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อเป็นแนวทางเพราะใกล้วันหวยออกแล้วขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับทั้ง YouTube และก็ทางเพจนะครับขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรื่อยรวยเฮงเฮงปังปังถูกหวยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวกลับบ้าน